ผ่าดวงเมือง โหรลักยิ้มทำนาย ศึกพรมแดนไทยกัมพูชา ใครแพ้ ใครชนะ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา คำทำนายของโหรลักยิ้ม หรือที่หลายคนรู้จักในนามของอาจารย์ภัทร กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมไทย โดยเฉพาะคำพยากรณ์เกี่ยวกับดวงเมืองไทย กัมพูชา และความตึงเครียดบริเวณพรมแดน คำพูดที่ว่าดวงเมืองกัมพูชาแพ้ไทยตั้งแต่ต้นทำให้ผู้คนจำนวนมากหันมาสนใจว่า โหราศาสตร์มองความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้อย่างไร และศึกพรมแดนที่กำลังเกิดขึ้นจะมีสรุปอย่างไร โหรลักยิ้มย้ำว่าดวงเมืองกัมพูชาถูกตั้งขึ้นโดยโหรไทยในสมัยโบราณ หมายความว่าแผนผังพลังงานและจุดตั้งดาวถูกกำหนดโดยมือของผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามในปัจจุบัน เขามองว่านี่คือจุดอ่อนเชิงชะตาฟ้า ซึ่งทำให้กัมพูชาเสียเปรียบตั้งแต่แรก แม้ในยุคปัจจุบันที่ทั้งสองประเทศมีอำนาจทางการทหารหรือเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไป แต่แรงสะท้อนของดวงดาวและพื้นฐานดวงเมืองก็ยังคงส่งผลต่อทิศทางเหตุการณ์ นอกจากนี้โหรลักยิ้มยังเตือนว่า ปีนี้เป็นปีที่ดาวเสาร์และดาวอังคาร โคจรเข้าประทะกันตรงเรือนที่เกี่ยวกับการทหารและความมั่นคง ซึ่งตามตำราดั้งเดิมถือเป็นสัญญาณของการปะทะกันจริงจัง ไม่ใช่เพียงการข่มขู่ทางการทูต ดาวอังคารหมายถึงอาวุธความรุนแรงและสงคราม ส่วนดาวเสาร์หมายถึงการสูญเสีย การแตกหักและทุกข์ยาก เมื่อสองดวงนี้เดินสวนกันในช่วงเวลาเดียวกับที่ดวงเมืองไทยและกัมพูชา ถูกกดทับด้วยดาวราหู เขาจึงเตือนให้ระวังเหตุการณ์ที่ยากจะควบคุมและเสี่ยงลุกลาม โหรลักยิ้มยังบอกอีกว่าหากเกิดการสู้รบไทยจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ เพราะพื้นฐานดวงเมืองไทยมีจุดรับพลังจากดาวพฤหัสและดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและการสนับสนุนจากต่างประเทศ ต่างจากกัมพูชาที่ถูกดาวเสาร์กดทับอยู่ตลอดทั้งปี ส่งผลให้แม้จะพยายามขยายอิทธิพลทางทหาร แต่กลับเจออุปสรรคจากภายในประเทศเอง เช่นปัญหาการเมือง เศรษฐกิจ หรือความไม่พอใจของประชาชน โหรลักยิ้มยังได้ขยายคำทำนายเพิ่มเติมว่า จุดอ่อนของกัมพูชาไม่ได้อยู่เพียงแค่พลังดาวเมืองที่เสียเปรียบ แต่ยังอยู่ที่การจัดเรียงดาวของผู้นำในปัจจุบัน ที่ไม่สอดคล้องกับพลังงานดวงเมือง เมื่อดวงชะตาของผู้นำประเทศเดินสวนกับดวงเมืองของตนเอง ผลลัพธ์ที่ตามมาคือการตัดสินใจที่ขาดเสถียรภาพ มีแนวโน้มถูกกดดันจากเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ หรือแม้แต่การถูกต่อต้านจากภายใน โหรลักยิ้มชี้ว่าดาวราหูและดาวเกตที่โคจรอยู่ในเรือนมิตรศัตรูของกัมพูชาในช่วงปีนี้ ทำให้ประเทศมีเงามืดของการทรยศหักหลังและความไม่ไว้วางใจกันเองในหมู่ผู้นำและกองทัพตรงกันข้าม ดวงเมืองไทยในปีนี้แม้จะเจอดาวเสาร์กดทับเรือนการปกครองแต่ยังได้รับการคุ้มครองจากดาวพฤหัสบดีซึ่งหมายถึงผู้ใหญ่และพันธมิตรต่างชาติที่พร้อมให้ความช่วยเหลือ โหรลักยิ้มอธิบายว่าถ้าการปะทะเกิดขึ้นจริงไทยจะไม่โดดเดี่ยวในสายตาประชาคมโลก พันธมิตรหลายประเทศอาจออกมาแสดงท่าทีสนับสนุนหรือคัดค้านการลุกลามใดๆที่เกิดขึ้นอย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งจะช่วยเพิ่มน้ำหนักต่อฝ่ายไทยทางในทางการทูตและการเมืองระหว่างประเทศ ในเชิงโหราศาสตร์ดาวอังคารซึ่งแทนความรุนแรงและสงครามจะเคลื่อนเข้าเรือนการเงินของไทยพอดีในช่วงครึ่งปีหลัง หมายความว่าหากเกิดการใช้กำลังจริงประเทศไทยจะมีศักยภาพที่จะใช้ทรัพยากรและเศรษฐกิจ มาสนับสนุนการรบหรือสร้างความได้เปรียบ ขณะที่กัมพูชากลับมีดาวเสาร์โคจรเข้าสู่เรือนเศรษฐกิจ ในจังหวะเดียวกันซึ่งตีความว่าสัญญาณแห่งความฝืดเคืองและขาดสภาพคล่องการสู้รบยืดเยื้ออาจทำให้เศรษฐกิจของกัมพูชาทรุดหนักกว่าของไทยโหรลักยิ้มยังหยิบยกประวัติศาสตร์โบราณมาอ้างอิงเพื่อให้เห็นว่าดวงเมืองและพลังงานระหว่างสองประเทศนี้ผูกพันกันยาวนานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสถาปนาดวงเมืองพนมเปญที่ถูกโหรไทยกำหนด หรือแนวคิดในรัชกาลที่สี่ที่เคยมีการพูดถึงการย้ายนครวัดมาไว้ที่กรุงเทพเพื่อแก้เคล็ดทางพลังงาน แม้เหตุการณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่สะท้อนวิธีคิดของคนโบราณว่าการจัดวางพลังงานเมืองหลวงมีผลต่อชะตาประเทศอย่างลึกซึ้ง สำหรับศึกพรมแดนครั้งนี้โหรลักยิ้มเตือนว่าแม้ไทยจะได้เปรียบแต่ก็ไม่ควรประมาท เพราะการเคลื่อนตัวของราหูที่ปกคลุมเรือนการต่างประเทศทำให้ไทยอาจดึงเข้าสถานการณ์ที่ซับซ้อนหรือถูกกล่าวหาจากบางประเทศที่ไม่เข้าใจความจริง นอกจากนี้ยังมีดาวเกตที่โคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนศัตรูร่วม หมายถึงความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์เหนือความคาดหมายเช่นการยั่วยุการโจมตีแบบกองโจร หรือการสร้างสถานการณ์ปลอมขึ้นมาเพื่อให้ไทยเสียชื่อเสียงโหรลักยิ้มแนะนำวิธีแก้เคล็ดตามหลักโหราศาสตร์ว่า รัฐบาลไทยควรจัดพิธีเสริมดวงเมืองเช่นการบวงสรวงสักการะหลักเมือง การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณทหารกล้าที่ล่วงลับ หรือแม้แต่การบูชาเทพผู้พิทักษ์เมือง อย่างพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง เพื่อขอให้พลังงานคุ้มครองประเทศ ส่วนวิธีแก้เคล็ดที่เป็นสัญลักษณ์ เช่นการสร้างสถานที่บันเทิง หรือคาสิโนที่ชายแดน ซึ่งโหรลักยิ้มเคยพูดถึง ก็เป็นเพียงการตีความเชิงพลังงานว่า ควรมีสิ่งดึงดูดให้เกิดความคึกคัก แทนที่จะเป็นพลังอาวุธ ในภาพรวมโหรลักยิ้มมองว่า หากมีการปะทะจริง ไทยจะเป็นฝ่ายรักษาอธิปไตยได้สำเร็จ และมีแนวโน้มจะได้รับความเห็นใจจากประชาคมโลก แต่จะต้องใช้สติและการทูตอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้กลายเป็นภาพการรังแกประเทศเพื่อนบ้าน ขณะที่กัมพูชาจะต้องเผชิญแรงกดดัน ทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ ซึ่งอาจทำให้ผู้นำกัมพูชา ต้องยอมเจรจาหรือปรับท่าทีลงในที่สุด โหรลักยิ้มยังย้ำด้วยว่าสิ่งที่น่ากังวลจริงๆ ไม่ใช่แค่ความเสี่ยงของการปะทะทางการทหาร แต่คือพลังแตกหักที่แฝงอยู่ในดวงเมืองกัมพูชาช่วงนี้โดยเฉพาะ เมื่อดาวราหูทับเรือนมิตรและเรือนศัตรูพร้อมกัน เขาอธิบายว่าพลังนี้จะสร้างภาวะสับสนระหว่างมิตรแท้กับศัตรูแฝง มีแนวโน้มที่กัมพูชาจะถูกแทรกแซงหรือชักใยกับบุคคลภายนอกอันมีมหาอำนาจ หรือประเทศที่สามเข้ามาสร้างเงื่อนไข ให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้น ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่ไทยต้องระวังให้ดี เพราะแม้จะได้เปรียบด้านดวงเมือง แต่การเมืองโลกไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวเพียงอย่างเดียว โหรลักยิ้มเปรียบเปรยว่าดวงเมืองไทยในปีนี้เหมือนคนถือโล่ทองคำ มีพลังป้องกันและแรงสนับสนุนสูง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้โล่ตีใครได้โดยไม่มีผลเสีย โล่ทองคำเป็นเครื่องป้องกันภัยและสร้างบารมี แต่ถ้าใช้ผิดวิธีก็อาจมีรอยขีดข่วนที่ลบไม่ออก เช่นเดียวกับดวงเมืองไทยที่แม้จะได้รับความคุ้มครองจากดาวพฤหัสและดาวศุกร์ แต่ก็ยังมีเงาราหูที่อาจทำให้ภาพลักษณ์เสียหาย หากการตอบโต้ขาดความรอบคอบ ในทางกลับกันดวงเมืองกัมพูชาเหมือนเรือที่แล่นทวนน้ำเดินหน้าได้แต่เหนื่อยและต้องใช้กำลังมาก ดาวเสาร์ที่ทับเรือนการทหารและเศรษฐกิจทำให้ผู้นำกัมพูชาต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาล เพียงเพื่อรักษาสมดุลภายในประเทศยังไม่รวมถึงแรงกดดันจากประชาชนที่เริ่มตั้งคำถามต่อการใช้จ่ายงบประมาณทางทหาร และการพยายามยั่วยุไทยตามแนวพรมแดน โหรลักยิ้มยังได้ขยายความเกี่ยวกับเรื่องสงครามว่าปีนี้เป็นปีที่จุดอับหลายจุด หากใครประกาศศึกหรือยั่วยุในวันเวลาดาวหูครองฤกษ์ก็จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบยาวนาน เพราะฤกษ์ราหูหมายถึงความวุ่นวายและการสูญเสียที่ไม่อาจควบคุมได้ เขาจึงแนะนำให้รัฐบาลไทยหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวเชิงรุก ในวันเวลาที่ดาวราหูแรง และเน้นการป้องกันเป็นหลักเพื่อรักษาบารมีดวงเมือง เมื่อมองย้อนประวัติศาสตร์ชายแดนไทยกัมพูชาจะพบว่า หลายครั้งที่เกิดเหตุปะทะพลังดวงดาวก็มักสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เช่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อมีการสู้รบแถวปราสาทพระวิหาร ดาวอังคารและเสาร์ก็ปะทะกันในลักษณะใกล้เคียงกับปีนี้ เพียงแต่รอบปัจจุบันแรง แรงกดดันสูงกว่า เพราะราหูและเกตเข้ามาเสริม ซึ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนกว่าเดิม สำหรับวิธีแก้เคล็ด โหรลักยิ้มมองว่าไทยควรเน้นทำบุญบ้านเมือง ในลักษณะที่แบ่งปันบุญ มากกว่าการประกาศชัยชนะ เช่นการบูรณะศาลหลักเมือง การทำบุญถวายสังฆทานใหญ่ให้แก่วัดชายแดน ทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา หรือแม้แต่การเชิญพระเกจิผู้ทรงวิทยาคม มาปลุกเสกเครื่องราง เพื่อแจกทหาร ไม่ใช่เพื่อรบ แต่เป็นขวัญกำลังใจ และสร้างพลังศรัทธา นอกจากนี้ยังมีแนวทางตามตำราโบราณ เช่นการทำพิธีปรับดวงเมือง โดยการตั้งเสาหลักเมืองเสริม ในเชิงสัญลักษณ์ หรือจำลอง เพื่อดึงพลังงานดีเข้ามาแทนที่เคราะห์ร้าย ในมุมวิเคราะห์เชิงเหตุผล แม้คำทำนายดูเข้มข้น แต่ก็สะท้อนข้อเท็จจริงหลายประการ ไทยมีศักยภาพทางเศรษฐกิจและการทูตเหนือกว่ากัมพูชา และมีพันธมิตรที่พร้อมช่วยเหลือหากเกิดปัญหา ขณะที่กัมพูชาแม้พยายามสร้างภาพลักษณ์เข้มแข็ง แต่ก็ยังต้องพึ่งพาอิทธิพลต่างชาติ และเผชิญแรงกดดันจากภายใน โหรลักยิ้มเพียงนำสิ่งเหล่านี้มาขยายภาพผ่านดวงดาว และโหราศาสตร์ โหรลักยิ้มยังได้กล่าวถึงบทเรียนจากอดีตว่า ครั้งใดที่ไทยประมาทต่อคำเตือนของโหราศาสตร์ มักจะเกิดเหตุเสียเปรียบโดยไม่คาดคิด เช่นกรณีวิกฤตชายแดนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ไทยตอบสนองเร็วแต่ไม่ได้ตรวจสอบเลือกยามให้ดี ทำให้การทูตภายนอกดูเสียเปรียบ ทั้งๆที่ไทยไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มปัญหา สำหรับปีนี้เขาสรุปชัดว่าไทยได้เปรียบทางดวงเมือง และการเมืองระหว่างประเทศ กัมพูชามีแรงกดดันภายในสูง และเสี่ยงสูญเสียทรัพยากร มหาอำนาจบางชาติจะเข้ามามีบทบาทซ่อนเร้น ไทยต้องระวังเรื่องภาพลักษณ์ และการถูกใส่ร้ายในเวทีโลก วิธีเสริมดวงคือทำบุญ และสร้างความคึกคักทางเศรษฐกิจ ควบคู่กันไป นอกจากนี้การชี้จุดอ่อนจุดแข็งของดวงเมือง โหรลักยิ้มยังได้กล่าวถึงผลลัพธ์ระยะยาวของความตึงเครียดไทยกัมพูชาว่า ต่อให้เกิดเหตุปะทะกันจริง กงล้อดวงดาวก็จะบังคับให้เหตุการณ์ยุติลง ภายในเวลาที่สั้นกว่าที่หลายคนคาดคิด เพราะดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่จุดดี ของดวงเมืองในช่วงปลายปี จะทำหน้าที่เป็นผู้เจรจาในเชิงจักรวาล ทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงด้วยวิธีการทางการทูต มากกว่าการสู้รบยืดเยื้อ เขาเปรียบว่าสงครามนี้เป็นเหมือนลมพายุพัดแรง แต่ไม่ใช่พายุหมุนถล่มเมือง หมายถึงมีความรุนแรงฉับพลัน แต่ไม่ใช่หายนะถาวร อย่างไรก็ตามความเสียหายด้านจิตวิทยาและภาพลักษณ์อาจเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะต่อฝ่ายที่ไม่สามารถควบคุมข้อมูล ข่าวสาร หรือภาพลักษณ์ในเวทีโลก ซึ่งในกรณีนี้กัมพูชามีโอกาสเผชิญแรงกดดันสูงกว่า เพราะดาวเสาร์ในเรือนส่งสารบ่งบอกถึงภาพลักษณ์ด้านลบที่ยากแก้ไข โหรลักยิ้มยังกล่าวถึงบทบาทของกองทัพไทยว่า ในเชิงดวงดาว กองทัพอยู่ในเรือนที่ได้รับพลังจากดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี หมายถึงความสามัคคีและความนิยมจากประชาชน เขาจึงเตือนว่าฝ่ายการเมืองไม่ควรใช้สถานการณ์ชายแดนเพื่อประโยชน์ทางการเมืองภายใน เพราะจะสวนทางกับพลังของดาว และจะทำให้เกิดความแตกคอภายใน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดวงเมืองไทยในปีนี้ควรหลีกเลี่ยงที่สุด ในทางตรงกันข้าม กัมพูชากลับมีดวงดาวที่ชี้ถึงความลังเล และแรงกดดันจากภายในรัฐบาลเอง ทำให้แม้จะสร้างสถานการณ์ชายแดน ก็อาจไม่มีเอกภาพในการตัดสินใจ หากความขัดแย้งลุกลาม กัมพูชามีโอกาสที่จะถูกมหาอำนาจต่างชาติ เข้ามากำหนดทิศทาง ซึ่งจะทำให้สูญเสียอำนาจต่อรองในระยะยาว เมื่อมองไปข้างหน้า เขาเชื่อว่า หลังผ่านช่วงกลางปีไปแล้ว ความตึงเครียดจะผ่อนลง และไทยจะได้รับโอกาสสำคัญในการเสริมบารมีบนเวทีโลก หากรัฐบาลไทยใช้จังหวะนี้ สร้างความร่วมมือในภูมิภาคแทนที่จะตอบโต้ด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว พฤหัสในดวงเมืองบ่งบอกถึงโชคจากมิตรประเทศ และความสำเร็จจากการเจรจาที่สร้างผลประโยชน์ร่วมกัน สรุปคำทำนายและคำแนะนำ ของโหรลักยิ้ม ไทยได้เปรียบทางดวงเมือง และได้รับแรงสนับสนุนจากพันธมิตร กัมพูชาต้องเผชิญแรงกดดันภายใน และเสี่ยงสูญเสียทรัพยากร ความขัดแย้งจะรุนแรงระยะสั้น ไม่ยืดเยื้อ ไทยควรใช้สติและเลือกจังหวะการเคลื่อนไหว หลีกเลี่ยงเรื่องราหู ทำบุญบ้านเมือง และบูรณะพื้นที่ชายแดน เพื่อเสริมพลังดวงเมือง เน้นเศรษฐกิจและการทูต ควบคู่กับความมั่นคงทางทหาร อย่าใช้สถานการณ์ชายแดนเป็นเครื่องมือทางการเมืองภายใน เพราะจะส่งผลกระทบต่อพลังดวงเมือง ในทางเหตุผล คำทำนายนี้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงว่า ไทยมีความพร้อมด้านเศรษฐกิจ การทูต และกำลังทหารเหนือกว่ากัมพูชา ขณะที่กัมพูชายังต้องพึ่งพามหาอำนาจ และเผชิญความท้าทายจากปัญหาภายใน คำเตือนให้ไทยตั้งรับด้วยสติ ก็สะท้อนความจริงทางยุทธศาสตร์ว่า การรักษาภาพลักษณ์และพันธมิตร สำคัญยิ่งกว่าการเอาชนะทางทหารเพียงอย่างเดียวนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ มนุษย์ตั้งแต่โบราณมองท้องฟ้าเป็นมากกว่าภูมิทัศน์ยามค่ำคืน เพราะดวงดาวมิได้เป็นเพียงกลุ่มความสว่างที่ลอยอยู่กลางความมืด หากแต่เป็นเสมือนเข็มทิศลี้ลับที่กำหนดวิถีชีวิต ความหวัง และโชคชะตาของผู้คนมานับพันปี โหราศาสตร์จึงเกิดขึ้นจากความพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติ ผ่านสิ่งที่สูงกว่าโลก ผ่านดวงดาวที่เคลื่อนตามเส้นทางอันลี้ลับ และผ่านกฎของจักรวาลที่มนุษย์ไม่อาจสัมผัสด้วยมือ แต่สัมผัสด้วยศรัทธา เมื่อโหราศาสตร์เดินทางมาถึงการเมือง และอำนาจรัฐ จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าการตั้งดวงเมือง ซึ่งเป็นหนึ่งในพิธีกรรมสำคัญที่สุดที่หล่อหลอมอัตลักษณ์ ความเชื่อ และพลังใจของสังคมไทยมาอย่างยาวนาน การตั้งดวงเมืองไม่ใช่เพียงพิธีที่ทำตามธรรมเนียม แต่เป็นการกำเนิดจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ให้แก่ประเทศทั้งประเทศ หรือเมืองทั้งเมือง เปรียบได้กับการตั้งชะตาชีวิตของมนุษย์ เพียงแต่มีขนาดใหญ่กว่า จนปกคลุมทุกชีวิตที่อยู่ภายในนั้น หนึ่ง การตั้งดวงเมือง ศาสตร์แห่งเวลาที่ผูกพันกับชะตาของแผ่นดิน ดวงเมืองไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่กำหนดด้วยฤกษ์ยาม ซึ่งโหราจารย์เลือกอย่างละเอียดละออ เพื่อให้สอดคล้องกับพลังของจักรวาล ฤกษ์ที่เลือกย่อมสื่อความหมายลึกซึ้งเช่น ฤกษ์แห่งความมั่นคง ฤกษ์แห่งชัยชนะ ฤกษ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ หรือฤกษ์แห่งความสงบสุข คนโบราณเชื่อว่าหากเมืองถูกตั้งขึ้นในเวลาที่ดวงดาวส่งผลดี เมืองนั้นจะเจริญรุ่งเรือง มีความสงบ และยืนหยัดได้แม้เผชิญศึกสงคราม แต่หากฤกษ์ไม่สอดคล้องกับพลังธรรมชาติ เมืองจะเผชิญกับความวุ่นวายปัญหาไม่รู้จบ และขัดแย้งกันเองราวกับต้องคำสาป พิธีการตั้งดวงเมืองจึงไม่ใช่เพียงการปักเสาหลักเมือง หากคือการผูกพันพลังฟ้า ดิน มนุษย์ เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างจังหวะและกระแสใหม่ให้แก่แผ่นดิน คล้ายการวางรากฐานของบ้านใหญ่ที่ทุกชีวิตจะต้องเข้ามาอาศัย การตั้งเวลาที่ดี จึงเสมือนการวางเสาหลักใต้ผืนแผ่นดินนั่นเอง สอง ดวงเมืองในฐานะกระจกสะท้อนสังคมและการเมือง เมื่อมองด้วยแว่นของวิทยาศาสตร์ ดวงดาวอาจไม่ได้มีอิทธิพลต่อเหตุการณ์การเมืองโดยตรง แต่ในเชิงสังคมศาสตร์ ความเชื่อมีอำนาจจับต้องไม่ได้ การตั้งดวงเมืองทำให้ผู้คนรู้สึกว่าแผ่นดินมีเจ้าของ มีผู้คุ้มครอง และมีเส้นทางชะตาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ความเชื่อเช่นนี้ทำให้ผู้คนมั่นใจในการอยู่ร่วมกัน เกิดความเป็นหนึ่งเดียว และรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงในสังคม ไม่ได้เป็นเรื่องไร้ทิศทาง แต่มีระเบียบของมันเอง ดวงเมืองจึงเป็นเหมือนจิตวิญญาณร่วมของผู้คนในแผ่นดินเดียวกัน เมื่อฟ้าอยู่ในตำแหน่งดี ผู้คนรู้สึกเบิกบาน เมื่อฟ้าถูกดาวกดทับ ผู้คนรู้สึกไม่มั่นคง แม้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ผลทางจิตวิทยาสังคมมีจริง อย่างมิอาจปฏิเสธได้ แต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือ ดวงเมืองสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการยืนยันว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แต่มีพลังที่สูงกว่าเฝ้ามองและคุ้มครองเราเสมอ สาม โหราศาสตร์กับการเมือง เมื่อดวงดาวกลายเป็นภาษาแห่งอำนาจ ในหลายช่วงประวัติศาสตร์ไทย การใช้โหราศาสตร์เป็นเครื่องมือกำหนดทิศทางบ้านเมือง พบได้บ่อย ทั้งการทำนายดวงกษัตริย์ การกำหนดฤกษ์สงคราม การสร้างเมืองใหม่ไปจนถึงการย้ายเมืองหลวง โหราจารย์คือที่ปรึกษาแห่งราชสำนัก ผู้ถอดรหัสความเคลื่อนตัวของดาว เพื่อวางแผนอนาคตของรัฐ แม้ในปัจจุบันการปกครองจะใช้เหตุผลและข้อมูลเป็นหลัก แต่โหราศาสตร์ยังคงเป็นภาษาแห่งความลี้ลับที่สังคมไทยผูกพันอย่างแนบแน่น เป็นศาสตร์ที่ไม่เพียงบอกอนาคต แต่สร้างผลทางจิตใจให้แก่ผู้คนเช่น ทำให้เกิดความพร้อมรับ ทำให้เกิดการระวังตัว ทำให้เกิดความมั่นใจ ทำให้รู้สึกว่ามีทิศทาง ความเชื่อนี้จึงกลายเป็นพลังลุ่มลึกที่ยังมีอิทธิพลในเมือง สงคราม และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แม้ไม่ใช่กฎตายตัว แต่โหราศาสตร์ทำหน้าที่เป็นเสียงเตือน ให้ผู้นำไม่ประมาท และมองปัจจัยที่มองไม่เห็นนอกเหนือจากข้อมูลเชิงตัวเลข สี่ การตั้งดวงเมืองในมุมของปรัชญา ความจริงแท้หรือความหมายที่มนุษย์สร้างขึ้น หากเรามองผ่านเลนปรัชญา การตั้งดวงเมืองไม่ใช่เพียงความเชื่อ แต่คือเครื่องมือสร้างความหมายให้แผ่นดินที่เราอยู่อาศัย มนุษย์ไม่อาจดำรงอยู่ได้โดยปราศจากความหมาย ความเชื่อเรื่องดวงเมือง จึงเป็นวิธีหนึ่งที่มนุษย์ใช้ เพื่อให้ชีวิตและสังคมมีทิศทาง มันทำหน้าที่คล้ายคำสัญญาระหว่างมนุษย์กับพื้นดินที่เราเหยียบว่า เราจะอยู่ร่วมกันด้วยความเคารพ ต่อฟ้า ดิน และความเป็นมนุษย์ แม้หลายคนอาจถามว่าดวงเมืองมีจริงหรือไม่ แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ เราต้องการให้มันมีความหมายต่อชีวิตเพียงใด เมื่อผู้คนเชื่อว่าฟ้ายังคุ้มครอง บ้านเมืองยังมีฤกษ์ดี และพลังจักรวาลยังช่วยนำทาง สังคมก็มีความหวัง และความหวังคือพลังที่ทำให้มนุษย์สามารถยืนหยัดแม้ในยามวิกฤต ห้า บทสรุป ระหว่างดวงดาวกับมนุษย์ ใครกำหนดใครกันแน่ ในท้ายที่สุด โหราศาสตร์กับการตั้งดวงเมือง คือเสมือนบทสนทนาระหว่างมนุษย์กับจักรวาล ดวงดาวอาจมีอิทธิพลต่อผู้คน หรือผู้คนอาจตีความดวงดาวเพื่อสร้างความหมายให้ชีวิต ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร สิ่งที่เห็นชัดคือ ความเชื่อมีพลังสร้างเอกภาพให้สังคม พิธีการมีพลังสร้างความมั่นคงทางจิตใจ ดวงดาวมีพลังสร้างความหวัง และดวงเมือง ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์หรือศาสตร์ หรือสิ่งที่สะท้อนว่า มนุษย์ไม่เคยหยุดพยายามเข้าใจโลก ชีวิต และอนาคต ดวงดาวอาจกำหนดเส้นทาง แต่สุดท้าย มนุษย์คือผู้เลือกว่าจะเดินไปทางใด และดวงเมืองคือพลังแห่งศรัทธา ที่ทำให้เราเดินอย่างมั่นคง บนพื้นแผ่นดินที่เรียกว่าบ้านของเรานั่นเองค่ะ